ปัญหามีโทษมีอันตรายยังไงเนาะไปปรึกษาได้ที่บูธข้างหลังนะครับบูธของเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอเนาะเรื่องของ บุหรี่ไฟฟ้านะครับเรื่องของ ยาเสพติดต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับสามารถไปปรึกษาขอความรู้นะครับทั้งคนใกล้ตัวคนในครอบครัวนะครับก็ไปขอปรึกษาได้ข้างหลังนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอปายเรานะคะ มีแบบคัดกรองมาให้น้องๆ ลูกๆ นักเรียนทุกท่านได้ไปลองคัดกรองบุหรี่สุราด้วยนะคะ แล้วก็มีการตอบคำถามกับเอกสารแจกนะคะ สนใจเชิญที่บูธด้านหลังของเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอปายได้นะคะ
สำหรับน้องๆที่ใช้บุหรี่แล้วเอ๊ะณตอนนี้ถือว่าติดบุหรี่แล้วหรือยังเนาะหรือว่ามีการดื่มบ้างนะครับอยากรู้ว่าเรา ถึงอันตรายหรือยังถึงถึงควรจะเข้าไปที่โรงพยาบาลหรือยังขอรับคำปรึกษาได้เหมือนกันนะครับเนาะหรือว่ามีคนใกล้ตัวเนาะที่ใช้อยากรู้ว่าปริมาณขนาดไหนถึงเป็นอันตรายก็ไปขอรับคำปรึกษาได้นะครับเนาะทีนี้วันนี้เรามีเรามีคำถามเนาะมาถามมาร่วมสนุกกับน้องๆนะครับเดี๋ยวเริ่มที่คำถามแรกก่อนนะครับ
ค่ะคำถามแรกเดี๋ยวคำถามชิงรางวัลจะผู้จัดเตรียมรางวัลมาให้มากมายเลยนะคะ ใครที่รู้คำตอบแล้วยกมือตอบ ใครยกมือเร็วให้ตอบก่อนนะคะคำถามแรก ถามง่ายๆเลยนะคะ สารเสพติดกับยาเสพติดต่างกันยังไง ใครรู้ยกมือแล้วเดินลงมาตอบเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่า
เร็วมากนะคะ เร็วมากเลย
เร็วมากเลย
อตอบให้เพื่อนๆฟังนะคะ สารเสพติดกับยาเสพติดต่างกันยังไงนะคะ แนะนำตัวด้วยครับ ครับแนะนำชื่อกับอยู่ชั้นชั้นอะไรครับ
ชื่อเด็กชายจักรพัฒน์ บุญปวนครับ อยู่โรงเรียนปายวิทยาคารครับ อยู่สามทับเจ็ดครับ สารเสพติดต่างตรงที่สารเสพติดจะเป็นสาร และสิ่งเสพติดจะเป็น เอ่อ เป็นยาบ้างครับ
ครับอ่าขอเสียงปรบมือด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้อยู่ก่อนเดี๋ยวเราจะอธิบายเพิ่มเติมเนาะ น้องๆเข้าใจยาเสพติดกับสารเสพติดใช่ไหมครับเมื่อกี้น้องตอบถูกถูกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะขยายเพิ่มอีกนิดนึงนะครับใครคิดว่ายาบ้าเป็นสารเสพยาบ้าเป็นสารเสพติดหรือเป็นยาเสพติดครับ อะไรนะ อ่าเป็นยาเสพติดนะครับอ่าคำถามอ่ายาแก้ปวดนะยาแก้ปวดยาพาราหรือยา หรือยาทรามาดอลเป็นสารเสพติดหรือเป็นยาเสพติดครับ เป็นสารเสพติดโอ้โหข้างหน้าตอบเก่งมากเลย
แล้วแล้วกาแฟล่ะคะกาแฟ
กาแฟเป็นสารเสพติด
สารเสพติดนะคะ
อ่าเก่งมากเลยความรู้ก็คือว่าถ้าเป็นสารเสพติดเนาะคือสารอะไรก็ได้ที่เราใช้แล้วเกิดการเสพติดได้เนาะเช่นยานอนหลับกาแฟนะครับก็ถือเป็นสารเสพติดเนาะแต่ยาเสพติดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ใช่
เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายตามที่กฎหมายระบุว่าเป็นยาเสพติดเนาะยาเสพติดมีอะไรบ้างยาบ้าเนาะยาไอซ์นะครับ ผงขาวเนาะอะไรกลุ่มนี้ครับก็จะถือว่าเป็นยาเสพติดผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้น สารเสพติดถ้าเราใช้ผิดกฎหมายไหมครับ เอาสารกฎหมาย
เก่งมากเลยน้องบอก
สารเสพติดใช้แล้วผิดกฎหมายไหมครับ เอาพี่กินกาแฟเมื่อกี้นี่คือโดนจับแล้วนะเมื่อกี้ อ่ะจะบอกว่าสารเสพติดใช้ไม่ผิดกฎหมายนะครับเช่นอะไรกระท่อมเนาะกัญชาบางส่วนนะครับแต่น้องๆใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าอายุไม่ถึงเนาะแล้วก็ แต่ว่าไม่ผิดกฎหมายแต่ใช้ไปเยอะๆแล้วมีผลเสียต่อร่างกายนะครับแล้วก็เป็นอันตรายต่อร่างกาย
ใช่แล้วก็ติดได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับพี่จ๋ามอบ
เดี๋ยวขอเชิญน้องที่ตอบคำถามออกมารับรางวัลหน่อยนะคะ
ขอเชิญน้อง อ้าวรับรางวัลหนึ่งรางวัลนะครับเดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งคำถามนะครับตั้งใจฟังคำถามนะครับ
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะคะ
อ่าขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ อ่า
ค่ะคำถามที่สอง
คำถามต่อไป นะครับคำถามต่อไปเราอยากจะรู้ว่าเมื่อกี้เรารู้ละสารเสพติดกับยาเสพติดต่างกันยังไงทีนี้เราอยากรู้ว่าบุหรี่ไฟฟ้าครับ บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสารเสพติดหรือเป็นยาเสพติดและเป็นเพราะอะไรและไม่เป็นเพราะอะไร อ่ามีใครตอบได้บ้าง
ใครตอบได้ยกมือเลยนะคะ
อ่าทางโน้นทางโน้นทางโน้นครับ
เชิญด้านหลังเลยค่ะ บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสารเสพติดหรือยาเสพติดนะคะเพราะอะไร
อ่าเพราะอะไรด้วยนะครับขอเหตุผลด้วยนะครับ น้องน้องผู้หญิง อ่ามาเลยครับมาเลย เดี๋ยวให้แนะนำตัวแล้วตอบตอบคำถามนะครับอ่า
เด็กๆโรงเรียนปายวิทยาคารกับราชประชารู้จักบุหรี่ไฟฟ้าไหมคะ รู้จักโอ้เสียงดังเลยรู้จักจากไหนคะ
รู้จัก อ้าว ใครใช้บ้างไหมครับ มีใครใช้บุหรี่ไฟฟ้าบ้าง อ่า
ยกมือไหมยกมือไหม
เราเราถามผิดพี่จ๋าเราถามผิดเราต้องถามว่าเพื่อนใครใช้บุหรี่ไฟฟ้าบ้างครับ
อ๋อ เพื่อนใครใช้ยกมือ
เพื่อนใครใช้บุหรี่ไฟฟ้าบ้าง
อ๋อคุณครูดูอยู่นะคะ
<laughs> ไม่มั่นใจนะครับ ไม่มั่นใจอ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวแล้วตอบคำถามนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนิสาสิทธิเพชรนะคะ มาจากชั้น ห้าทับสามค่ะ บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสารเสพติดนะคะ ซึ่งอาจจะผิดกฎหมายนะคะ และเราเมื่อเราสูบไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมีอาการเสพติดแล้วก็อยากมากๆค่ะ แล้วก็อยากสูบตลอดไปค่ะ
อ่าแล้วคิดว่าที่บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสารเสพติดเพราะอะไรครับ
เพราะว่าช่วงแรกๆเราก็เสพแต่อาจจะไม่ติดแต่ว่าถ้าเสพไปเยอะๆก็อาจจะติดค่ะ
อ่าแปลว่ายิ่งใช้เยอะๆยิ่งติดงั้นแปลว่าในบุหรี่ไฟฟ้ามีสารอะไรอะครับ
นิโคติน
อ่าเก่งมากขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ
อ่าถูกต้องค่ะ ในบุหรี่ไฟฟ้ามีสารนิโคตินนะคะ
อ่า เดี๋ยวขออัญเชิญรางวัลอีกหนึ่งรางวัลได้ไหมครับ
รางวัลจากผู้จัดเยอะแยะมากมายนะคะวันนี้เป็นบ้านพร้อมที่ดินให้กับน้อง
อ่าขอเสียงปรบมือให้น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ความรู้เพิ่มเติมเลยอีกนิดนึงนะครับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนาะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจริงๆยังถือเป็นสารเสพติดนะครับเพราะว่าในบุหรี่ไฟฟ้ามีนิโคตินไหมครับมีเนาะถ้าไม่มีเขาไม่สูบนะครับคือเวลาเอ่อบริษัทบุหรี่ไฟฟ้าโฆษณาหลอกเราว่าไม่มีนิโคตินจริงๆแล้วคือมีนิโคตินนะครับเพราะว่ากรมวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาลองสุ่มตรวจบุหรี่ไฟฟ้าทุกยี่ห้อในประเทศไทยเนี่ยเขาพบว่ามีนิโคตินทุกยี่ห้อนะครับและจริงๆแล้วที่บุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายไม่ใช่ผิดกฎหมายยาเสพติดเนาะมันผิดกฎหมายที่ว่ามันเป็นสินค้าห้ามจำหน่ายห้ามครอบครองและห้ามสูบในที่สาธารณะเนาะมันผิดกฎหมายอยู่สามตัวเพราะฉะนั้นน้องๆที่มีและใช้อยู่ถ้าเกิดเราใช้หนึ่งอายุเราไม่สามารถใช้ได้นะครับถ้าคนถ้าตำรวจเจอแล้วจับก็มีสิทธิ์จับได้ด้วยเนาะเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ห้ามพกพาห้ามมีไว้เพื่อใช้แล้วก็เนื้อและห้ามสูบในที่สาธารณะเนาะบุหรี่ไฟฟ้ายังอยู่ในกฎหมายของพรบยาสูบเพราะว่าข้างในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีนิโคตินนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีนิโคตินแล้วเขาจัดเป็นผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้แล้วก็จะเข้ากับพรบกฎหมายยาสูบทั้งหมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้ไปนานๆก็เหมือนที่น้องบอกเมื่อกี้เลยยาเสพติดหรือสารเสพติดทั้งหมดเนาะใช้นิดๆใช้บ่อยๆใช้นานๆก็จะใช้เยอะขึ้นใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆก็จะเริ่มติดนะครับแล้วพอหยุดใช้เกิดอะไรขึ้นเราก็จะเริ่มกระวนกระวายกระสับกระส่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะค่อนข้างอันตรายกับน้องๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครใช้อยู่อยากเลิกอยากปรึกษาเดี๋ยวไปปรึกษากันที่บูธได้เลยนะครับเนาะ
หรือว่าที่โรงพยาบาลปายก็ได้นะคะเรามีนักจิตวิทยาที่ให้คำปรึกษาอยู่ที่โรงพยาบาลปายนะคะ นั้นจะถามน้องๆว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยดีไหมคะ ไม่ดีนะคะ ได้ยินว่าไม่ดี มีใครคิดที่อยากจะลองไหมคะ ไม่อยากลองเสียงตอบแบบดังมากไม่อยากลองนะคะ บุหรี่ไฟฟ้าสูบไปนานๆ มีผลยังไงต่อสุขภาพบ้าง ต่ออวัยวะไหนบ้าง อันดับแรกเลย โอ้ยเก่งมากเลย เสียงดังมาก ปอด ใช่ค่ะ เวลาสูบไปนานๆนะคะ บางคนหายใจใช้ชีวิตปกติไม่ได้ ต้องใส่ออกซิเจนนะคะ กินข้าวอ่ะต้องเหนื่อยมาก หายใจเฉยๆยังไม่ไหวนะคะ ดังนั้นลูกๆอายุน้อยๆ อย่าเพิ่งไปรีบไปลองนะคะ เพราะว่าชีวิตยังอีกไกล ถ้าเกิดลองตอนเนี้ย เดี๋ยวเก็บปอดไว้ตอนโตจะไม่ได้นะคะ ต้องต้องขอฝากไว้เนาะ
อันนี้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ สิ่งที่บุหรี่ไฟฟ้าน่ากลัวกว่าบุหรี่ธรรมดา เพราะว่าเคยได้ยินบุหรี่มือสามไหมครับ โอ้ มาจากไหนบุหรี่มือสาม เราในฐานะที่เพื่อนเราสูบและเราไม่ได้สูบอ่าเชื่อว่าเราไม่ได้สูบหรอกแต่เพื่อนสูบ เพื่อนจะบอกว่าเออมันไม่มีกลิ่น มันไม่ได้เราไม่ได้รับอันตรายอะไรหรอก มันไม่เป็นควันเนาะบุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่ควันนะครับ แต่เป็นไอน้ำใช่ไหมไอสีขาวๆออกมา นั่นคือสารเคมีตัวหนึ่งที่อย.ยังไม่รองรับนะครับ ว่ามันปลอดภัยเนาะเอ่อสารตัวนี้กินปลอดภัยอย.รองรับ แต่สารตัวนี้สูบเข้าปอดอย.ยังไม่รองรับว่าปลอดภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็เลยยังอันตราย เนื่องจากว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นไอน้ำไอน้ำถ้าน้องๆเรียนสายวิทย์คณิตมาเป็นไงครับ น้ำหรือไอน้ำเวลามันออกมาปุ๊บมันสามารถเกาะติดกับสิ่งแวดล้อมสิ่งของได้ เพื่อนอาจจะสูบบนโต๊ะก็จริง แต่ไอน้ำเนี่ยมันลอยไปแล้วไปตกบนโต๊ะของเราเองเนาะเพราะนั้นถ้าเราสัมผัสกับสารพวกนั้น แล้วเราก็เอามือเข้าปากหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะรับสารพิษนั้นมาโดยตรงเนาะสิ่งนี้เรียกว่าบุหรี่มือสามเนาะเป็นสิ่งที่บุหรี่ไฟฟ้าให้กับเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการใช้ก็เอ่อจริงๆเราไม่ได้แนะนำให้ใช้อะนะครับแต่หมายถึงว่าถ้าเราต้องอยู่ด้วยเนี่ยเราก็ต้องระวังเนาะว่าสิ่งนี้มันอาจจะเป็นสารพิษที่เข้าสู่ตัวเราได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าใครที่ลองไปแล้ว ตอนนี้ก็ให้เลิกได้เลยนะคะ แล้วก็
โอเคครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวน้องๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไปพบกันได้ที่บูธเนาะสอบถามได้หมดเลยนะครับ จริงๆจะบอกว่าโรงพยาบาลปายแอบได้ยินเรื่องของการใช้น้ำกระท่อมมาด้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้ความรู้เรื่องน้ำกระท่อม หรือว่าอยากปรึกษาเรื่องนี้ก็ไปคุยกันได้ว่ามันอันตรายหรือไม่อันตรายยังไงบ้างเนาะเดี๋ยววันนี้ของของพวกเราเนาะเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอปายโรงพยาบาลปายและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอปายขอฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันได้ที่บูธนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ